พระเทพวิทยาคม คูณปริสุทธโธ บทความอภิปรายจากวิกิพีเดีย สารานุกรมเสรีพระเทพวิทยาคม นามเดิม คูณ ฉัตรพลกรัง หรือที่รู้จักในนามหลวงพ่อคูณ วันที่ สี่ ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นพระเกจิอาจารย์อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด และอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ ประวัติหลวงพ่อคูณ เกิดในชื่อและนามสกุลทางโลกคือ คูณ ฉัตรพลกรังเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ สี่ ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตรงกับแรม สิบ ค่ำเดือน สิบ ปีกุนที่บ้านไร่หมู่ที่ หก ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรชายคนโตของบุญ บิดา และทองขาว มารดา ซึ่งประกอบอาชีพเกษตรกร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสามคนคือหนึ่ง พระเทพวิทยาคม คูณปริสุทธโธ สอง คำมั่นวงการจนรัตน์ เป็นหญิง สาม ทองหล่อเพ็ญจันทร์ เป็นหญิง โยมบิดามารดาของหลวงพ่อคูณเสียชีวิตลงขณะที่ลูกทั้งสามยังเด็ก เด็กชายคูณกับน้องสาวทั้งสองจึงอยู่ในความอุปการะของน้าสาว สมัยที่เด็กชายคูณมีอายุราว หกถึงเจ็ด ขวบ เข้าเรียนหนังสือกับพระอาจารย์เชื่อม วิรโท พระอาจารย์ฉายและพระอาจารย์หลีทั้งภาษาไทยและภาษาขอม นอกจากนี้พระอาจารย์ทั้งสามยังอบรมสั่งสอนคาถาอาคมเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆให้ด้วยเด็กชายคูณจึงมีความรู้ในวิชาไสยศาสตร์มาแต่บัดนั้น อุปสมบทคูณ ฉัตรพลกรังอุปสมบทณพัทธสีมาวัดถนนหักใหญ่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ ห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ปีวอกอุปัชฌาย์ให้ฉายานามว่าปริสุทธโธ หลังจากนั้นหลวงพ่อคูณฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดง วัดบ้านหนองโพ ตำบลสำนักตะเคราะห์ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาหลวงพ่อแดงเป็นพระนักปฏิบัติทางด้านคันธธุระ และวิปัสสนาธุระอย่างเคร่งครัดทั้งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เรืองวิทยาคมเป็นอย่างยิ่งจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนและลูกศิษย์เป็นอย่างมาก หลวงพ่อคูณอยู่ปรนนิบัติรับใช้หลวงพ่อแดงมานานพอสมควรหลวงพ่อแดงจึงพาหลวงพ่อคูณไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคงพุทธสโรซึ่งหลวงพ่อทั้งสองรูปนี้เป็นเพื่อนกันต่างให้ความเคารพซึ่งกันและกัน เมื่อมีโอกาสได้พบปะมักแลกเปลี่ยนธรรมะตลอดจนวิชาอาคมแก่กันเสมอเวลาล่วงเลยมานานพอสมควรกระทั่งหลวงพ่อคงเห็นว่าลูกศิษย์ของตนมีความรอบรู้ชำนาญการปฏิบัติธรรมดีแล้วจึงแนะนำให้ออกธุดงค์จาริก ไปตามป่าเขาลำเนาไพรฝึกปฏิบัติธรรมเบื้องสูงต่อไประยะแรกหลวงพ่อคูณธุดงค์จาริกอยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมา จากนั้นจึงจาริกไกลออกไปกระทั่งถึงประเทศลาวและประเทศกัมพูชามุ่งเข้าสู่ป่าลึก เพื่อทำความเพียรให้เกิดสติปัญญาเพื่อการหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาและอุปาทานทั้งปวงหลังจากที่พิจารณาเห็นสมควรแก่การปฏิบัติแล้วหลวงพ่อคูณจึงออกเดินทางกลับสู่ประเทศไทย เดินข้ามเขตแดนทางจังหวัดสุรินทร์ สู่จังหวัดนครราชสีมากลับสู่ถิ่นเกิดที่บ้านไร่ จากนั้นจึงเริ่มดำริให้ก่อสร้างวัดให้เป็นถาวรวัตถุทางพระพุทธศาสนาโดยเริ่มสร้างอุโบสถพัทธสีมาเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นอกจากนั้นหลวงพ่อคูณยังดำริให้สร้างกุฏิสงฆ์ศาลาการประเรียนขุดสระน้ำไว้เพื่ออุปโภคและบริโภคทั้งจัดสร้างโรงเรียนวัดบ้านไร่เพื่อการศึกษาของเยาวชนละแวกนี้อีกด้วยสมณศักดิ์พัดยศเป็นเจ้าอาวาส ที่พระอธิการคูณปริสุทธโธวันที่สิบสองสิงหาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญยกฝ่ายวิปัสสนาธุระในราชทินนามที่พระญาณวิทยาคมเถร สยวิ วันที่สิบมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระในราชทินนามที่พระราชวิทยาคม วิ อุดมกิจจานุกิจจาธรมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสี วันที่ สิบสอง สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นเทพฝ่ายวิปัสสนาธุระในราชทินนามที่พระเทพวิทยาคม วิ อุดมธรรมสุนทรประสาทกรวรกิจมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีมรณภาพเมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันศุกร์ที่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พ.ศ.
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พนักงานพยาบาลที่ดูแลหลวงพ่อคูณอยู่ที่วัดบ้านไร่ พบว่าหลวงพ่อมีอาการหมดสติไม่รู้สึกตัว จึงรีบแจ้งให้แพทย์จากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และโรงพยาบาลด่านขุนทดมาวินิจฉัยโดยด่วน ซึ่งคณะแพทย์ตรวจประเมินว่าหลวงพ่อคูณหยุดหายใจและหัวใจหยุดเต้นจึงปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นสูง อยู่เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงกระทั่งอาการทรงตัวจึงใส่เครื่องช่วยหายใจ พร้อมทั้งเครื่องกระตุ้นหัวใจ จากนั้นเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จึงรีบส่งเข้ารักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโดยด่วนพบว่ามีลมรั่วเข้าภายในปอดฝั่งซ้าย และมีเสมหะอุดตันทางเดินหายใจจึงให้หลวงพ่อพักรักษาตัวภายในหอผู้ป่วยวิกฤตอายุรกรรม ไอ ซี ยู โดยจัดคณะแพทย์และพยาบาลเฝ้าระวังดูแลอาการอย่างใกล้ชิด เนื่องจากสัญญาณชีพของหลวงพ่อยังไม่คงที่ จากนั้นคณะแพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชเข้าร่วมทำการวินิจฉัยและรักษากับคณะแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาด้วย ต่อมาเวลา ยี่สิบนาฬิกา คณะแพทย์รายงานผลการตรวจรักษาหลวงพ่อว่า สัญญาณชีพยังไม่คงที่ต้องใช้ยากระตุ้นหัวใจและเครื่องช่วยหายใจ ขณะเดียวกันมีเลือดออกในทางเดินอาหารจำนวนมาก ร่วมกับมีภาวะไตหยุดทำงาน เป็นผลให้ไม่มีปัสสาวะออกจากร่างกาย ทั้งนี้ภาวะผิดปกติที่แทรกซ้อนขึ้นทั้งหมด เกิดจากปอดและหัวใจหยุดทำงานเป็นเวลานานและรุ่งขึ้น วันเสาร์วันที่ สิบหก พฤษภาคม เมื่อเวลา สิบนาฬิกา คณะแพทย์ผู้รักษารายงานว่ามีภาวะแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นเนื่องจากการแข็งตัวของเลือดผิดปกติ เป็นผลให้มีเลือดออกในช่องทรวงอก จึงทำให้ระบบหายใจล้มเหลวและเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น คณะแพทย์จึงทำการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นสูง สำหรับภาวะไตหยุดทำงานคณะแพทย์ใช้เครื่องไตเทียมทำการฟอกเลือด จนกระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคณะแพทย์ออกประกาศแจ้งว่าพระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ มีอาการโดยรวมทรุดลงจนกระทั่งถึงแก่มรณภาพลงขณะทำการรักษา ภายในห้องอายุรกรรมผู้ป่วยหนักโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปีพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งในการแถลงข่าวโดยคณะแพทย์ผู้รักษา เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที นพ.พินิจใจนาคพันแพทย์ อายุรกรรมหัวใจชำนาญการผู้รักษาประจำของหลวงพ่อคูณในสถานะหัวหน้าคณะแพทย์กล่าวว่าสาเหตุแห่งการมรณภาพเนื่องจากการหายใจหยุดลงเพราะมีลมรั่วเข้าไปภายในปอดหรือที่เรียกว่า ปอดแตกเป็นเหตุให้หัวใจหยุดเต้นเนื่องจากคณะแพทย์ต้องช่วยปั๊มหัวใจเป็นเวลานานถึงหนึ่งชั่วโมง ทั้งที่หากสมองขาดออกซิเจนเพียงสี่นาทีก็เข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วหลังจากนำหลวงพ่อมายังโรงพยาบาล ก็พยายามช่วยกันเต็มที่เมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสี่สิบนาที ยังต้องปั๊มหัวใจเพิ่มถึงสองรอบแต่ด้วยความที่หลวงพ่ออยู่ในภาวะที่ไม่รับรู้ใดๆนับแต่หมดสติที่วัดบ้านไร่แล้วเมื่อการหายใจหยุดลงและหัวใจหยุดเต้นเป็นเวลานานก็ส่งผลให้อวัยวะอื่นๆวิกฤตลงตามไปด้วย คือเข้าสู่ภาวะสมองตายตั้งแต่แรกต่อมาแพทย์พยายามยื้อหัวใจและต่อมาปอดจนมาถึงไตแต่แล้วสุดท้ายอวัยวะสำคัญก็ล้มเหลวลงทั้งหมดหลวงพ่อจึงถึงแก่มรณภาพดังกล่าว จากนั้นมีการเปิดเผยพินัยกรรม ซึ่งหลวงพ่อคูณทำไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีใจความสำคัญระบุให้มอบสังขารแก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับแต่มรณภาพแล้วให้ทางมหาวิทยาลัยมอบให้แก่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อให้นำไปศึกษาค้นคว้า ตามวัตถุประสงค์ของภาควิชาสำหรับพิธีกรรมทางศาสนาและการสวดพระอภิธรรมขอให้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นประกอบพิธีขึ้นที่คณะเป็นเวลาเจ็ดวัน ส่วนการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล เมื่อสิ้นสุดการศึกษาค้นคว้า ของภาควิชากายวิภาคศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วให้จัดอย่างเรียบง่ายละเว้นการพิธีสมโภชใดๆทั้งห้ามขอพระราชทานเพลิงศพโกศและพระราชพิธีอื่นๆเป็นกรณีพิเศษหรือเป็นการเฉพาะโดยให้คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นประกอบพิธีเช่นเดียวกับที่จัดให้แก่อาจารย์ใหญ่ของนักศึกษาแพทย์ประจำปีร่วมกับอาจารย์ใหญ่ท่านอื่นแล้วเผาที่ฌาปนสถานวัดหนองแวง พระอารามหลวง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น หรือวัดแห่งอื่น และเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ขอให้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนำอัฐิเถ้าถ่านและเศษอังคารทั้งหมดไปลอยที่แม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายตามที่เห็นสมควรและเหมาะสม โดยมีสักขีพยานประกอบด้วยรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นขณะนั้นญาติ ไวยาวัจกรวัดบ้านไร่ขณะนั้นและนิติกรชำนาญการของมหาวิทยาลัยขอนแก่นลงนามเป็นหลักฐาน ทั้งนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดร่วมกันประชุมและลงมติให้ดำเนินการตามพินัยกรรมฉบับดังกล่าวทุกประการ โดยไม่มีการนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านไร่เสียก่อนดังที่มีลูกศิษย์จำนวนหนึ่งร้องขอแต่อย่างใด ซึ่งมีการเคลื่อนสังขารของหลวงพ่อคูณออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา โดยไปถึงศาลา ยี่สิบห้า ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเพื่อบรรจุสังขารลงในโลงแก้วจากนั้นรุ่งขึ้นวันอาทิตย์วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา คณะลูกศิษย์พากันจัดริ้วกระบวนเพื่อเคลื่อนสังขารหลวงพ่อคูณไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองเพื่อตั้งสังขารบำเพ็ญกุศลและสวดพระอภิธรรมเป็นเวลาเจ็ดวัน ตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรมซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นกำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมถึงวันอังคารวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา สำหรับสาเหตุที่ต้องเคลื่อนสังขารอีกครั้งเนื่องจากศูนย์ประชุมดังกล่าวเป็นสถานที่กว้างขวางสะดวกสบายสามารถรองรับพุทธศาสนิกชนซึ่งเดินทางมาสักการะสังขารอย่างทั่วถึง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์พระราชทานน้ำหลวงสงศพพวงมาลาสิบสองพวงโดยมอบหมายให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ดำเนินการ พร้อมทั้งพระราชทานโกศโถบรรจุศพพร้อมฉัตรเบญจาเป็นกรณีพิเศษในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พิธีพระราชทานเพลิงพระศพหลวงพ่อคูณจัดขึ้นณเมรุชั่วคราววัดหนองแวงพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น สิบ โอวาทธรรมหรือคำสอนของพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หนึ่ง กูทำดีเขาจึงให้ของดีกูมาสองยิ่งเอามันยิ่งอดยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้สามกูให้พวกมึงรู้จักพอเพียงสี่ กูดีใจที่เกิดมาเป็นคนจนเพราะได้สร้างทานบารมีถ้ากูเกิดมาเป็นคนรวยป่านนี้ คำว่าบุญก็ไม่รู้จักกันห้ากูไม่เคยยินดียินร้ายในลาภยศสรรเสริญหก การทำตัวให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่นั้นง่ายแต่จะสร้างสมบูรณ์ให้มีบารมีนั้นเป็นเรื่องยากต้องเป็นผู้ให้ด้วยธรรมอันบริสุทธิ์จริงเจ็ดเงินเป็นทาสกูกูไม่ยอมเป็นทาสเงินแปด กูจะทำให้ชาวบ้านเพื่อตอบแทนข้าวน้ำที่เขาให้กูกินทุกวันเก้าเกิดมาแล้วรักความสงบให้มีศีลธรรมไว้ประจำใจทุกๆคนโลกจะได้อยู่ชุ่มกินเย็นสิบ พระไม่ได้อยู่กับคนชั่วแต่อยู่กับคนดีให้นึกว่าพระมากับเราจะทำชั่วไม่ได้อย่าทำตัวผิดศีลธรรมผิดจารีตประเพณีโดยเฉพาะการทำผิดกฎหมายบ้านเมืองให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท วิธีบูชาหลวงพ่อคูณจุดธูปเก้าดอกดอกบัวหรือดอกดาวเรืองหนึ่งกำไหว้หลวงพ่อคูณได้ที่ไหนบ้างหนึ่งวัดบ้านไร่หรือวัดหลวงพ่อคูณ ตั้งอยู่ในตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาสอง วัดบุไผ่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมามีรูปปั้นหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ซึ่งรูปหล่อหลวงพ่อคูณองค์นี้ถือเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ซึ่งมีขนาดหน้าตักกว้างเก้าเมตรสูงสิบแปดเมตร จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาและใกล้เคียงที่มีความเคารพศรัทธาได้กราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลคาถาบูชาอธิษฐานขอพรจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏิปันโนปริสุทธโธภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมคาถาแคล้วคลาดของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้อมจิตถึงคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์พุทธังนพพระไกรเข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติธัมมังนพพระไกรเข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติสังฆัง นพพระไกรเข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติคาถาเรียกเงินของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติภาวนาทุกวันดีนักแล และขอขอบพระคุณข้อมูลจาก Google วิกิพีเดีย สารานุกรมเสรีที่ให้ข้อมูลไว้มาณที่นี้ขอบพระคุณค่ะ